องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีงบประมาณบริหารจัดการจำนวน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท ภายใต้การนำของนายอนุสรณ์วงศ์วรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน
ผมในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ได้กำหนดนโยบายบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ตามอำนาจหน้าที่โดยสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนพัฒนาภาค แผนพัฒนากลุ่มจังหวัด แผนพัฒนาจังหวัด และยุทธศาสตร์การพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จังหวัดลำพูน มุ่งเน้นการพัฒนาและแก้ไขปัญหาโดยการพัฒนาศักยภาพขององค์กร บูรณาการความร่วมมือ ร่วมคิด ร่วมทำ กับทุกภาคส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องที่ ภาคเอกชน กลุ่มพลังมวลชนต่างๆ และประชาชน รวมถึงการป้องกันความรุนแรง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน การป้องกันและควบคุมการทุจริต การพัฒนาคุณภาพชีวิตตลอดจนการออกข้อบัญญัติท้องถิ่น และนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริการประชาชน โดยยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บนหลักการมุ่งมั่น โปร่งใส ตั้งใจพัฒนา มีเป้าหมายสำคัญคือการอยู่ดีมีสุขของพี่น้องประชาชนจังหวัดลำพูน
สำหรับการประเมินประสิทธิภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้คะแนน ห้าร้อยห้าสิบเก้า คะแนน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดศูนย์หก โดยมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดแปดสี่ ระดับผลการประเมิน เอ ปัญหาที่เร่งด่วนสำคัญในพื้นที่จังหวัดลำพูนประกอบด้วยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการจัดระบบบริการสาธารณะ เนื่องจากได้รับงบประมาณไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่ การพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว เนื่องจากจังหวัดลำพูนจัดอยู่ในประเภทจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรอง และมีพื้นที่ติดกับจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจัดอยู่ในเมืองท่องเที่ยวหลักของประเทศ ส่งผลให้ความต้องการเข้ามาลงทุนของเอกชนมีน้อยการพัฒนาสังคม สาธารณสุข และคุณภาพชีวิต เนื่องจากจังหวัดลำพูน เป็นจังหวัดที่มีจำนวนประชากรผู้สูงอายุอยู่ในระดับต้นๆของประเทศ ส่งผลให้ประสิทธิภาพการให้บริการไม่เพียงพอต่อความต้องการ การมีส่วนร่วม เครือข่ายและการตรวจสอบ โดยให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดแปดหก ของหน่วยงาน ตามสัดส่วนของประชาคมท้องถิ่นระดับจังหวัด โดยมีการแต่งตั้งภาคประชาชน เป็นคณะกรรมการติดตามและประเมินผลจำนวน สอง โครงการ ได้แก่ โครงการความร่วมมือในการจัดการมูลฝอยอันตรายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดลำพูน โครงการตรวจสอบมาตรฐานสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ ลำไยเบี้ยวเขียวลำพูน ความมั่นคงทางสังคม การป้องกันความรุนแรง และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน การส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ปราศจากความรุนแรงจำนวน สอง โครงการ ได้แก่ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นจังหวัดลำพูน กิจกรรม Kick Off โครงการลำพูนเมืองน่าเยือน บ้านเมืองน่าอยู่ สอง โครงการจัดซื้อวัสดุก่อสร้างเพื่อใช้สำหรับงานสาธารณภัย โดยมีการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานและชุมชนในพื้นที่ การดูแลความมั่นคงและปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจำนวน สอง โครงการ ได้แก่ หนึ่ง โครงการจัดซื้อโคมไฟถนนพลังงานแสงอาทิตย์แบบประกอบในชุดเดียวกัน แบบเสากิ่งเดียว พร้อมติดตั้งบนถนนถ่ายโอนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน สอง โครงการเฝ้าระวังในการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ในชุมชน ประสิทธิผลในการบริหารงานและการควบคุมการทุจริต โดยการนำแผนพัฒนาท้องถิ่นไปสู่การปฏิบัติ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสี่เก้า มีโครงการหรือกลไกในการตรวจสอบควบคุมการบริหารและดำเนินงานให้ปราศจากการทุจริตจำนวน สาม โครงการ ดังนี้ หนึ่ง โครงการเสริมสร้างสมรรถนะพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัลของบุคลากร หลักสูตรการจัดซื้อจัดจ้างตามพรบจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ สอง โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลของบุคลากร สาม การจัดทำระเบียบองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ว่าด้วยการประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมืองฝ่ายบริหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นิติธรรมและคุณภาพของกฎระเบียบ โดยได้ออกข้อบัญญัติท้องถิ่น เรื่องการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากผู้เข้าพักในโรงแรมจำนวนหนึ่งฉบับ เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการประชาชน องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการดำเนินงานจำนวน สี่ โปรแกรม ดังนี้ หนึ่ง โปรแกรมชำระภาษีออนไลน์ สอง คิว อาร์ Code สำหรับชำระภาษีโรงแรม สาม กลุ่มไลน์กลุ่มโรงแรมจังหวัดลำพูน และกลุ่มภาษีน้ำมันลำพูน สี่ Facebook กองคลัง อบจ.ลำพูน นอกจากนี้ได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยในการบริหารงานภายในหน่วยงานจำนวน สอง โปรแกรมดังนี้ หนึ่ง โปรแกรมระบบ เอ เอ็ม เอส e-Office สารบัญกลาง สอง โปรแกรมระบบสินทรัพย์พัสดุ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการปฏิบัติงาน เช่น ระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ ระบบชำระภาษีออนไลน์ ระบบรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ ประกอบกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติได้ยกระดับ ศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการการแพทย์ฉุกเฉิน องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน เป็นศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล หรือ ดี หนึ่งหกหกเก้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ได้เล็งเห็นความสำคัญในการให้บริการสาธารณะเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย จึงได้นำระบบดิจิทัล ดี หนึ่งหกหกเก้า ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ มาใช้อำนวยความสะดวกในการช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้บาดเจ็บฉุกเฉิน โดยได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนดังนี้ หนึ่ง สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ทำหน้าที่พัฒนาระบบติดตั้งและดูแลด้านซอฟต์แวร์ของ ดี หนึ่งหกหกเก้า สอง บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ทำหน้าที่ให้บริการระบบคลาวด์และโครงข่าย ทั้งส่วนเครือข่ายและโทรศัพท์ และดูแลฮาร์ดแวร์ของ หนึ่งหกหกเก้า สาม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทำหน้าที่จัดทำมาตรฐานข้อมูลและการแลกเปลี่ยนข้อมูล สำหรับระบบสารสนเทศการแพทย์ฉุกเฉิน ดี หนึ่งหกหกเก้า ในระดับพื้นที่ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนในจังหวัดลำพูน และหน่วยปฏิบัติขององค์กรภาคเอกชน ผู้ไม่แสวงหากำไรในการช่วยเหลือผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บทั้งในภาวะปกติหรือภัยพิบัติ เพื่อลดความสูญเสีย เราจึงขอนำเสนอกระบวนการปฏิบัติงานที่เป็นรูปธรรมดังนี้
ใจเย็นใจเย็นตั้งสติ โทรหนึ่งหกหกเก้าโทรฟรีแต่อย่าโทรเล่น ตอนนี้เหตุแตะโทรได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โทรซ้ำไปไหนโทรซ้ำไปไหน
เดี๋ยวโทรศัพท์โทรศัพท์เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนึ่งหกหกเก้า
ยาย
หนึ่งหกหกเก้าอบจลำพูนค่ะ
ค่ะเออขอขอรถพยาบาลมามาดูยายหน่อยได้ไหมคะ
อ่าตอนนี้ คนไข้รู้สึกตัวไหมคะ
เออยายหมดสติค่ะยายเป็นลมไม่รู้สึกตัวเลยค่ะ
ไม่รู้สึกตัว อ่ะหายใจอยู่ไหมคะตอนนี้ค่ะ
เออยายไม่หายใจเลยค่ะ
อ่าลองลองตบไหล่คนไข้หน่อยได้ไหมคะคนไข้ตื่นไหมคะ
ยาย เงียบไม่รู้ตัวเลยค่ะยายนิ่งมากเลยค่ะ
ยาย ยาย ไม่ตื่นเลยใช่ไหมคะ ไม่หายใจเลยยายมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ความดันเบาหวานค่ะ
ความดันเบาหวานเนาะอ่าไม่ทราบว่าตอนนี้จะให้ไปรับที่ไหนคะ
ไม่ทราบเลยอะค่ะมันเป็นบ้านบ้านไกลจากหมู่บ้านมากเลยอะค่ะ
ญาติคะเดี๋ยวสักครู่เราจะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปทางข้อความนะคะ เดี๋ยวญาติช่วยกดรับ เอส เอ็ม เอส หน่อยได้ไหมคะ
อ๋ออ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ให้แล้วนะคะ เอาญาติคะสักครู่นะคะ ขอถามประวัติเพิ่มเติมหน่อยค่ะอ่ามีประวัติโควิดไหมคะ มีญาติกลับมาจากต่างจังหวัดหรือว่ามีประวัติเสี่ยงโควิด มีคนในชุมชนในบ้านเป็นโควิดไหมคะ
ไม่ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะยายยายอยู่คนเดียวในบ้านเลยค่ะ
แต่แต่เราสองคนเพิ่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ แต่เราไม่มีไม่มีประวัติโควิดค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวโอนสายให้เจ้าที่อีกคนสอนปั๊มหัวใจนะคะ
นะคะ เดี๋ยวช่วยแจ้งทีม รับงานนะคะ เป็นเคสรหัสแดง เดี๋ยวน้องเตรียมของแล้วเดี๋ยวเตรียมทีมเรียกทีม
นี้ได้รับแจ้งหมดสติปลุกไม่ตื่นนะครับ
ที่จะเรียกรถนะคะ
ผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ทุกคนโอเคครับ
สวัสดีค่ะ ญาติคะ ตอนนี้ให้ญาติหนึ่งคนออกไปรอรถกู้ชีพที่ข้างหน้าบ้านกันนะคะ เดี๋ยวศูนย์กู้ชีพจะส่ง เอส เอ็ม เอส วิดีโอคอลไปนะคะ
ค่ะค่ะอ๋อ
เบื้องต้นพบเป็นผู้ป่วยหญิงอายุ เจ็ดสิบสาม ปี หมดสติไม่รู้สึกตัวนะครับ สกอร์ อี หนึ่ง วี หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง นะครับ vital sign ตอนนี้กำลังวอสี่อยู่ เจาะวัด ดี พี เอ็กซ์ ได้ สามสิบสอง อ่าประวัติเจ็บป่วยนะครับ เป็น ดี เอ็ม Hypertension ตอนนี้กำลังทำการ ซี พี อาร์ ครับ ขอทราบวอศูนย์ครับ
ค่ะ ศูนย์รับทราบค่ะ รถโรงพยาบาลลำพูนออกร่วมแล้วค่ะ ให้ใช้เส้นทางสันป่าฝ้ายบ้านพีสับเปลี่ยนกันหน้าวุฒิชัยพาณิชย์นะคะ
วเจ็ด กู้ชีพมะเขือแจ้ตอนนี้ป่วยไม่รู้สึกตัว ไม่มีชีพจร ทำการ ซี พี อาร์ ติด เอ อี ดี อ่าทำการช็อกไปแล้ว consult แพทย์ผอด้วยค่ะ
รับทราบค่ะ รถแอดวานซ์โรงพยาบาลลำพูนพบเป็นหญิงหนึ่งราย เป็นลมหมดสติปลุกไม่ตื่นไม่หายใจ เดี๋ยวสักครู่ขอวศูนย์แพทย์พอปอให้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์จากศูนย์กู้ชีพนะคะ รถแอดวานซ์โรงพยาบาลลำพูนออกรับหญิงหนึ่งราย เป็นลมหมดสติเจนค่ะอาจารย์ ขอวศูนย์ค่ะ
ครับ เดี๋ยวขอให้การรักษา ซี พี อาร์ with เอ อี ดี นะครับ สามสิบต่อสอง ครับ เปิดทางเดินหายใจ Hold Ambu ครับ
เฟิร์หนึ่ง
ในภาวะวิกฤตชีวิตมนุษย์ มีค่ายิ่งนัก องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ได้ปรับเปลี่ยนระบบการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ระบบเดิมที่เป็นการสื่อสารด้วยระบบเสียง เป็นระบบการแพทย์ฉุกเฉิน ดี หนึ่งหกหกเก้า โดยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วม ในทุกๆกระบวนการ ของระบบการแพทย์ฉุกเฉิน ดี หนึ่งหกหกเก้า ตั้งแต่การรับแจ้งเหตุ การสั่งการ การออกปฏิบัติการ การให้คำแนะนำ และ การดูแลผู้ป่วยที่รองรับการสื่อสาร ผ่านข้อความ เสียง ภาพ และภาพเคลื่อนไหว รวมถึงการสื่อสารผ่านวิดีโอ ร่วมกับล่ามภาษามือสำหรับผู้พิการทางการได้ยิน หรือล่ามภาษาต่างประเทศ เพื่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ พร้อมทั้งรองรับการรับข้อมูล และระบุตำแหน่งของผู้แจ้งเหตุ เพื่อให้หน่วยปฏิบัติการเข้าถึงสถานที่เกิดเหตุได้อย่างรวดเร็ว และสามารถนำส่งโรงพยาบาลปลายทาง ได้ตามมาตรฐานที่กำหนด ซึ่งการนำเทคโนโลยีดังกล่าวมาใช้ช่วยลดอัตราการเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาล โดยประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างเท่าเทียมกัน สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงระบบบริการสาธารณสุขพื้นฐาน จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนได้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ดูแลทุกท่าน ดุจคนในครอบครัว เพื่อลำพูนบ้านเฮา